อู้ drop ดาบด้วยเว้ย ตัวของอันนี้มัน drop เป็น pearl เป็นเทาเมนนะ อันนี้คือ นี่เราสามารถที่จะมี waifu ได้ แต่เราไม่ใช้ กูไม่ใช้ ใช้ทำไม มีลาเบทานอับริกิตนะ อ่าน อ่านยาวไปไม่อ่าน ก็คือง่ายๆ ถ้าคุณอยู่ในน้ำเนี่ยคุณได้เอฟเฟกต์แล้วกัน เออดี ความจริงเราสามารถที่จะไปสู้บอสตัวต่อไปได้แล้วนะ นั่นคือตัวของ Astrum Aereus เอาจริงมันสู้ได้นานแล้วแหละ แต่ว่า แต่ว่านะ มันโหดไง ตัวแม่ง chunky นะ ไม่สามารถใช้อาวุธปกตินะ ใช้เวลาค่อนข้างนาน ถ้าผมสู้มาตอนแรกๆเนี่ย น่าจะถึงคาดได้ ดังนั้นก็ถูกกันที่มาตอนนี้ ก็ดีเนี่ย ผมจะมาเก็บอาวุธบางอัน ถ้าเกิดว่ายังจำ ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิด มันจะมีอาวุธหนึ่งที่ขายโดยนักเวทนะ ในนักเวทน้ำแข็งนะ แต่ว่าเงื่อนไขการขายของมันนั้นก็คือ มันจะรอเรา แบบนะ อ่าใช่ มันจะรอเรานะ สู้Frost Moon ก่อน อันนี้คือข้อมูล ผมก็เลอะผมสมองมันก็เริ่มเลอะเลือนแล้ว อาจจะไม่อาจจะผิดก็ได้นะ แต่หวังว่ามันจะมีแล้วกัน ยังไงซะ มันก็ไม่ได้แย่หรอก เราไปตีอีเวนต์พวกนั้นรอไว้นะ ถึงเวลาจริงเราจะได้ทำอะไรสะดวกหน่อย นี่ครับเป็นที่เรียก Frost Moon เป็นอีเวนต์ สนุกแน่มึงไอ้เหี้ย มึงเจอกู แต่เราสู้ตรงนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่โอเคเท่าไหร่อ่าใช่ ผมลืมพูดถึงว่าหลังจากสู้พันธราชแล้วเนี่ย มันมีแร่ใหม่เกิด ซึ่งกูลืม ให้พวกมึง พาพวกมึงไปดู ซึ่งนั่นแย่มาก ดังนั้นผมจะพาไปดูก่อนนะ มันเป็นแร่ชื่อว่า Perennial นะ หาค่อนข้างยาก มันอยู่ลึกนะ ตัวแร่ Perennial มันจะเป็นแร่แบบดอกๆไอ้ดอกทองแบบนี้นะ มันสามารถนำไปทำอาวุธได้ด้วย กูไม่แน่ใจว่านี่โหดไหม ช่างมันเถอะ ถ้าลองแล้วไม่ถึงตาย โอเคเรื่องชุดนะ เมื่อสมัยก่อนชุดจากแร่ Perennial เนี่ย มันก็ไม่ต่างจากชุดที่เราประมาณที่แบบมีหลายสาย แต่ทีเนี้ยมัน เดี๋ยวมันเหมือนว่าเขาไม่อยากให้เราเขาอยากให้เราดื่มด่ำกันหลายๆอย่าง เขาเลยเปลี่ยนจากชุดให้มันกลายเป็นชุดแบบนี้แทนนะ มีสายอึด มันคือมันกลายเป็นชุดสายตำรวจอะมีชุดหนึ่งนะนี่จะเป็นเพิ่มความอึดถึกทน แต่จะเพิ่มมึงลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่โอเคเท่าไหร่ อ่า เป็นชุดความเร็วสูง แล้วก็เป็นชุดขุดบล็อกเร็วสูง ก็คือเกี่ยวกับการสำรวจนั่นแหละ อ่า ตัวแรกจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ มันอยู่ใต้ดินลึกแหละ ซีซะว่ามันอยู่ชั้นเดียวกับพวกไทเทเนียมเนาะ โอเค ซึ่งผมไม่ทำชุดจากมันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ผมมองไม่เห็นประโยชน์เท่าไหร่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูปาระเบิดเองอะ ที่ผมเริ่มเห็นบั๊กนี้สักพักแล้ว ที่แบบอยู่ดีๆผมก็กดคลิกใช้ของในตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าใครรู้เรื่องก็บอกได้นะ ผมไม่กัดหรอก คือก่อนผมก็ชอบไปดูช่องอื่นเหมือนกันนะ ผมเห็นว่าตอนช่องอื่นเขาเล่นเนี่ย คนดูเขาชอบไปจับมา มาไงมาไกด์คำแนะนำเนี่ย แต่กลับมาช่องกูมันไม่มีใครไกด์เลย ซึ่งถามว่ามันมันสื่อถึงอะไรก็ อาจจะเป็นเพราะว่า ผมให้ความรู้เยอะเกินไปจนแบบมันคือกูไม่ใช่กูไม่ใช่คนเล่นใหม่ไงเขาจะมาไกด์กูมันก็น่าเกลียดเกินใช่ไหมล่ะ อีกอย่างนะผมว่ามันก็ดีแล้ว ผมไม่ชอบการจับมือเล่นเป็นที่สุดเลยนะตอนที่แบบ ใครก็ไม่ชอบเลยตอนที่มีคนสอนสิ่งที่มึงรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วมึงดูแร่ดิแม่งหาง่ายจังไหมหาง่ายชิบหายเลยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยกูเจอทุกตารางไม้เลยสัส มันชื่อว่าอะไรนะ Onyx Key ป่ะ Onyx Excavator Key กูต้องการมึงละ โอ้โอย แหลกอะไรวะ ปัญหาที่ผมเจออย่างหนึ่งคือ mod นี้ lag มากๆนะ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนสู้พันธราแล้ว ไม่เข้าใจเหตุผลเท่าไหร่ ว่า ความแหลกเหล่านี้มันเกิดจากอะไร คอมกากก็ไม่น่าใช่นะ ผมรู้สึกว่าผมสามารถเล่นอะไรได้หลายอย่าง คือคอมกูเล่น Terraria ไม่ได้ว่างั้น แรมกูน้อยเกินไปหรอ สิบสองกิกอะนะ เออสิบสองกิก สมัยนี้ก็ถือว่าน้อยนะ เดี๋ยวผมหาเวลาเก็บตังค์ซื้อแรม แล้วก็ แล้วก็นั้นด้วย เอส เอส ดี ผมไม่อยากจะพูดว่าผมใช้ฮาร์ดดิสก์สองเท แล้วแบบ นั่นแหละ คนที่ใช้ เออ มีคนน่ามีคนใช้ฮาร์ดดิสก์เยอะ เท่าเหมือนกูเหรอมั้ง เขาคงรู้ว่าตอนเปิดเครื่อง หรือที่อะไรก็ตามมันช้าแค่ไหนนะ ถ้าเทียบกับ เอ้ยอยากได้ เอส เอส ดี ชิบหายเลยว่ะ พูดถึงว่าบางทีนะผมก็อยากทำคลิปแบบเทเลเล่นแบบ play with friend เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย my friend is very funny อะไรเงี้ย แล้วแล้วกูจะทำคลิปร้อยวันแบบเล่นร้อย Terraria ร้อยวันกับเพื่อน สู้กับ Supreme Calamitas ในชีวิตจริง เกือบตายอะไรเงี้ย เผื่อคนดูจะเพิ่มไง แต่เดี๋ยวนี้ร้อยวันมันไม่ค่อยนี่แล้วเนาะแร่ Perennial แร่ Perennial เนี่ยเราไม่ใช่เยอะในอย่างเพราะว่าเรานั่นแหละ เรามาทำชุด แล้วเราก็ทำอยู่แค่เนี้ย เราไม่มีเหตุผลที่ต้องทำเยอะเลย ดาบของมันเป็น two melee ถ้าเกิด อ่าใช่ ซึ่ง ซึ่งอะไรล่ะ ซึ่งอะไรวะข่วยเอ้ย กูจะพูดอะไรอะเออ ใช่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 ลืมอะไรสักอย่าง ผมลืมไปเลยว่า ผมจะนั้น จำไอ้เครื่องนั้นได้ปะ ไอ้เครื่องถอดรหัส เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมาทำ เดี๋ยวมาทำ กูลืมเลยนะเนี่ย เพิ่งมานึกได้สดๆเมื่อกี้ ก็คือนะ เราจะพูดถึงเรื่องนี้กัน เริ่มจากที่อะไรก่อนดี คือเราเจอแลบนะ อ่าตาเอาตาเอาพูดตามในเรื่องเลยนะก่อนจะรีวิวอาวุธ อ่า เราเจอแลบเนี่ย หลายที่ในโลก ซึ่งแลบอันเนี้ยมันเป็นของ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งก็เป็นนัก cosmic blacksmith เลยนะแบบเป็นนักตีเหล็กของจักรวาลเลยเขามาตั้งรกรากที่นี่มาสำรวจโลกนะ โดยเขาได้ทิ้งตัวของบูปรินเอาไว้ ซึ่งสามารถนำมาทำอาวุธของเขาได้นะครับ อ่า บนแลบบนนี้ก็ยังมีบูปรินอยู่อันหนึ่งนี่ เป็น Increase Schematic มันก็ถามถามว่าบูมันคือ Schematic คืออะไร มันก็คล้ายกับบูปรินแล้ว บูปรินคืออะไร บูปรินคือแผ่นเขียวใช่ไหมเอาไปสร้างของ Schematic ก็คล้ายกันนะเชื่อว่ามันอาจจะ advance กว่าในหลาย ๆ กรณีแล้วก็สุดนั่นแหละไอ้เหี้ยกูจะให้ความรู้มึงทำไมนะ มึงก็ไม่อยากรู้อยู่แล้วนี่หว่า ก็คือว่า ถ้าเราเอาสิ่งนี้ไปถอดรหัสเราสามารถได้ความรู้ในการมาทำอาวุธของเขาได้ แต่ว่าผมไม่มีคอมพิวเตอร์ที่จะทำอย่างนั้นได้ แต่ผมสร้างได้นี่มันเขียนว่ามันเขียนว่าต้องการ description computer basic นะ ผมก็ลอง search ไปดูคอมพิวเตอร์ นั่นแหละ ได้ละคอมพิวเตอร์ ทีนี้เนี่ย เราก็เอาคอมพิวเตอร์มาวางไว้สักที่หนึ่งนะแต่แต่มันวางบนนี้ไม่ได้หรอ ได้ดิทำไมทำไมวางไม่ได้วะ เออ๋ออ๋อโอ้แต่ไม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 ่ว่า กูลืมไปกูลืมไป อ่า เอาใหม่นะฮะ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ที่ต้องเอาไปใช้ใส่กับตัวฐานต้องสร้างฐานก่อนเออ กูลืมไอ้เหี้ย มันต้องมีฐานก่อน เนี่ย ไม่มีฐานที่มั่นคงแล้วมึงจะบินขึ้นได้ยังไงวะ นั่นน่ะมันแล้วเนี่ย มีได้ code breaker แล้ว ตั้งไว้ ตั้งไว้ข้างบนนี้ก็ได้ โชว์โง่ให้หนึ่งดอก นี่ใส่เข้าไป จากนั้นให้นำการนำอันนี้มาใส่ เห็นไหมมันต้องการ power core power cell ซึ่งถ้าเกิดผมรู้ คุณรู้ว่าคือผมตั้งเครื่องเหี้ยไว้แล้วมัน generate แบตเตอรี่ไว้จำนวนมากละ หาได้ทั่วไปในแลบเนี่ยใส่ไปแล้วกดนี่ เราก็จะถอดรหัสก่อน <coughs> วิทินในกองทัพ ในฐานะอาวุธทำ <laughs> ทหารเหล่านั้น มีจุดประสงค์ต่างกัน นั่นน่ะ
ต่างกันความต่างกันนั้นแหละคือสิ่งที่ผมคิดคนและหากอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ผิดมืออยู่ผิดคนมันไม่อะไรไม่ว่ามันจะทำอะไรได้ไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันก็จะเป็นแค่ไม้โง่แอร์เซนดำสีเอาไมเบสออฟออปเรชั่นโคเซสทูเดอะลิอาศาสโฮมฉันหวังว่าคุณโอเคเฉันหวังว่าคุณเดอะเบสออฟเดอะเบสออฟคุณโชคดีแข็งแรงโอ้ยโชคดีด้วยความจริงใจเพราะมันก็นานแล้วตั้งแต่ฉันได้มี
เอาคนน่าสนใจทดลอง เสร็จละ กูก็ไม่รู้จะอ่านตามมันทำไมนะฮะแล้วไงต่อ ตอนนี้ อ่า มันก็จะมีอาวุธเนี่ย อย่างเช่นตอนเนี้ย อ่าอาวุธตรงเนี้ยผมไม่เคยทำได้เว้ย ไอ้เนี้ย ตอนแรกมันจะขึ้นแบบ เหมือนกับอะไรที่มันทำไม่ได้นะ มันจะ อ่าแบบนะ เนี่ยอะไรที่ทำไม่ได้มันจะขึ้นสีฟ้าว่าแบบ คุณไม่มีความรู้มากพอ ลงไปหาของตามนั้นบลาบลา ซึ่งก็ผมเพิ่งถอดความรู้เมื่อกี้ก็เลยทำมาห้าชิ้นนะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นของหลังบอสเหล็ก ผมควรทำมานานแล้วแต่ลืมไง เพราะฉะนั้นทำมาก็ไร้ประโยชน์ละ และกูไม่ทำให้มึงดูด้วยนะครับ ดังนั้นไปสู้อีเวนต์กันดีกว่า ตามที่ผมได้พูดเอาไว้ แต่ว่ากูยังไม่ได้ลองอาวุธเลย เอาใหม่นะ ผมเพิ่งทำอาวุธมาใช่ไหมอ่ามีบลักอ่าเฟรทอนเคมอนะ เป็นดาบจาก Perennial โดยตรงเลย เป็นทูมิลีนะ เมื่อผมฟันจะเกิดเถาวัลย์นะ ก็คงเอาไว้ตีหมู่นั่นแหละ ในอีเวนต์ก็น่าจะโอเค ต่อไปเฮลไคนะ เขาบอกว่ามีพลังของมังกรโบราณอยู่ แค่นี้เปล่า แค่ตอนฟันแล้วระเบิด แค่นี้เลยอะผิดหวังจังเลย มาฟาร์มพวกเหี้ยนี่ดีกว่า มาเถอะครับพี่ ผมไม่กลัวพี่หรอก โคตรเบาเลย what the fuck อันนี้มันยังแรงพอสู้พวกเหี้ยได้ป่ะขอลองก่อนทำไม defense ทำไม damage เข้าน้อยจัง พวกแม่ง ของ drop เหี้ยอะไรบ้างอ่ะ คือกูมองไม่ออก วิสมไม่ได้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 สัตว์เลี้ยงด้วยว้าว ไอ้ครีมไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยนควยอะไรเลย มึงจะหมุนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม กูก็มีธุระเหมือนกัน ฟันหน้าแม่ง โอ้โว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 ้โอเคเข้าใจแล้ว รับทราบรู้เรื่อง เฮ้ย drop แล้ว yeah baby โอ้มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก แต่โดยรวมแล้วมันก็คราฟต่อได้ไหมได้คราฟเป็นอะไรปะเนี่ยนี่เป็นอาวุธที่ใช้โง่ได้นะ เกือบแล้วมึง เราไม่มีอะไรต้องการแล้วเนาะ เอาล่ะ ลองดูซิว่ามีอาวุธใหม่จากเขาคนนั้นบ้างหรือเปล่า เพื่อพิสูจน์ว่าผมนั้นไม่ได้ความทรงจำเลอะเลือนครับ It's just a burning memory นี่ไง จริงด้วย Absolute Zero นะ ชื่อมันอย่างเท่ โดยก็นั่นแหละ ผมไม่ได้คาดหวังความโหดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนเคยได้เหมือนเหมือนจำได้ลางๆว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น อุ้ยตายจริง เป็นนั่นอะไรจริงป่ะ ถ้าเกิดว่าตีเข้าตรงๆเนี่ย ก็คือเสริม damage เข้าอีกมันจะมีฉากแตกๆอะไรเงี้ยที่มันพูดถึง ซึ่งโดยรวมแล้วก็ดีนะ damage ของมันจากในระยะใกล้และไกลเนี่ย แรงในฐานะ ของในขั้นนั้นๆเนี่ยเพราะว่าซูซิโร่ค่อนข้างโกง แต่เรา บอสที่ผมกำลังสู้ที่ว่าก็คือ Astrum Aereus ซึ่งตัวมันใหญ่นะ ทำให้ผมมี choice มากมายที่ผมจะเลือกใช้ได้ อันนี้ก็เหมาะกับตัวคนตัวใหญ่
เหมือนกับแม่มึง
เรามาสู้ Astrum Aereus กันดีกว่า วิธีการที่จะทำที่เรียกนะมันต้องใช้ Stardust Crusader ซึ่งมีน้อยมาก Stardust หาได้จาก Biome Astral เป็นอมที่เราต้องใช้เรียกมันนั่นแหละเฮ้ยอะไรวะเนี่ย g o r e s N สายเวทอ๋อกูจำได้ละ สายเวทนี้เมื่อกดขี่มันจะเป็นการขี่ดาว ไประเบิดหาใครสักคนได้ แบบไหนนะ โอ๊ยแต่ถ้าค้างนานไปมันก็จะระเบิดใส่ตัวเอง เป็นอาวุธเวทที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะ chunky มัน chunky เหมือนกับตัวบอสเองเลยนะ เรียกตอนกลางคืนทีไปอมเฮียเมื่อกี้แหละ เอาไอ้เฮียนี่มาดิ กูขี่แล้วกูสุข กูสุขกายสบายใจจังวะ โอเคกูแค่กูปล่อยว่า <coughs> ปล่อยก็ระเบิดแล้ววะเขาไม่กะให้โอกาสที่สองกูเลยวะ มาแอสซัมมาริวุ เปิดเสียงเพลงเพราะกูชอบเพลงตัวนี้ เชี่ยมันมี aftershock เลย ชอบจังเลยว่ะบอสที่มีอะไรแบบนี้ โอ้ไม่ไม่กูไม่ควรทำอย่างนี้ เชี่ย อุ้ยอุ้ย เอ้ยในแย่ในแย่ใจเย็นใจเย็นโดน damage เยอะไปแล้วมึงอะ คือมันไม่ได้แบบยากกันนะไอ้พวกเศษพวกเนี้ย โอเคเริ่มจับทางแล้ว นี่การเวลาเปลี่ยนคนกูบอกอยู่ โอ้โหโอ้โห เอ็น พี ซี กูตายหมดไอ้เหี้ยนี่ นิสัยอย่างนี้ ไอ้กูว่าโง่นะ โอเคแย่ละ เหมือน ในสมองกูบอกมันท้าทายไม่พอไอ้เหี้ยทำให้ตัวเองเลือดน้อยดิ เนี่ยโคตร โคตรโคตรโคตรมันโอเค รอดละ คือการหลบอันนี้มันค่อนข้างหลบง่ายนะนะเออ มีแค่ท่านี้ที่กูไม่ชอบ ที่เหลือกูโซโซ จะตายนิดเดียว พอเยอะอย่าตามท่าที่กูไม่ชอบดิ แง่อ้า หยุดสแปมท่าเยอะดิดิ ไอสัตว์นรกเอ้ยเฮ้ย เชี่ย ท่าอะไรก็ไม่รู้ แต่แหลกชิบหายเลยลาก่อนนะพี่นะ พี่เป็นบอสที่ดีมากพูดตรงๆแต่กูแหละเป็นผู้เล่นที่เหี้ยหลบเหี้ยอะไรไม่ได้เลยมั้ง สู้ว่าทามาริอุสเนี่ยเราไม่ได้หวังของอะไรมาก โอเคเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าสู้ว่าทามาริอุสได้อะไร ได้ของ แต่ส่วนใหญ่ของของสายไอ้ทามาริอุสเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่ไม่ค่อยมีของเราหรอกมีเนี่ยเนี่ยนึง มีอันนี้กดแล้วดีลีน damage จะเพิ่มขึ้นถึงกูจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วโอ้ยอันนี้ดี อันนี้เป็นสลามรูปแบบหนึ่งนะคล้ายๆสลามเลยมันจะมีรองเท้าที่จำจำได้อันนี้นะกาวิสตาซาบาตอนนะ วิธีการใช้ก็คือเรากด ล่างมันก็จะทุ่มพื้นได้ อะไรอย่างนี้ซึ่ง damage ค่อนข้างแรงเท่าที่ผมจำได้นะ ผมก็ไม่ใช้แล้วกันเพราะว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยมีโอกาสตรงนี้ดีกว่า เอาแล้วในระดับต่อจากนี้ ผมก็จะพาคุณไปสู้กับ Golem เลย โดยผมจะไม่เข้าวัดเองนะขี้เกียจ วัดมันอยู่ไกลเพราะถ้าเคย เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ที่ขายยา warp ใช่ไหม ผมจะซื้อยา warp เข้าไปจังเข้าไปในวัดแบบตรงๆเลย หวังว่าคุณจะไม่โกรธกัน แล้วคุณจะเห็นว่าวัดใน mod เนี้ยมันเป็นระเบียบอย่างผิดคาดใช่เพราะว่าเขาจัดใหม่นั่นเอง เชี่ย ระวังนะ Golem ที่นี่แม่งโคตรแซนอะ จำไม่ได้แล้วว่ามันแซนยังไงแต่ระวังแซนก็พอโอ้ย อุ๊ย อุ๊ย แซนเนส กูใช้นี้ดีกว่าน่าจะเท่กว่า อันนี้หลบเหมือนแซนเลยเหี้ยกูนึกถึงสมัยก่อนโอ๊ย เฮ้ย เชี่ย มันเป็นสไปเดอร์แมนชั่วคราว Golem เหี้ยมันเท่จัง โอ้ย โอ้ มันเป็นสไปเดอร์แมนรัวๆเลยวะ โอ้กูยังจะโดนอีกเฮ้ย เชี่ย มีแพลตฟอร์มแล้ว ขอบคุณมากครับผม แพลตฟอร์มหายแล้ว ผมยังไม่ค่อยแน่ใจแล้วเขาทำแบบ โค้ดแพลตฟอร์มลอยได้แบบนี้ยังไงแม่งเท่มากเลยเคยเห็นครั้งแรกไม่จำไม่ได้ที่ไหน กูตีเข้าบ้างไม่ได้ damage อะ น่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆไอ้เต้าเอ้ย เออเออเออ สัตว์ ฮุกไม่โดนเฮียเลยเลย ตอนนี้ผมผมตึงอยู่แต่เพิ่งพูดกับผม มันเป็นศักดิ์ศรีอะ อุ้ยเชี่ยมีแย่ละ อย่างนี้ไม่ชอบเลย เฮ้ย คือบางทีก็ไม่เข้าใจว่าไปโดนได้ยังไงนะเอ้ย อุ้ยแม่งเอ้ยเมื่อกี้พื้นที่น้อยเกินไป แน่โคตรเซียนอ่ะโคตรเซียนโรงเรียนพนัน เฮ้ย มึงมีก็หอกแซงไม่พอใจอีกเหรอโอ้ แล้วมันแรงด้วยนะ อุ้ย เกือบละมึงเกือบละมึงไอ้เหี้ย กูโดนแซนเล่นละก็อย่างที่เห็นนะการต่อสู้พูดตรงๆสนุกมากนะสนุกเหี้ยๆเลย แต่ว่านั่นแหละฮะ <laughs> กูกูกู skill issue บ่อยมาก ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดว่าผมจะไม่เคยได้เรลีนที่ Beetle มาแล้วทำดีกว่าอันนี้มันปีกของ Beetle เนี่ย เขาเขียนว่าถ้าเกิดว่าใส่คู่กับชุด Beetle ด้วย จะได้สิบ Defense แล้วก็ห้า Damage Reduction ก็คือลด Damage ที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ ขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับคุณใส่อะไรถ้าเกิดว่าคุณคุณรู้ใช่ไหมว่าชุด Beetle เนี่ย มันมีชุดสองอันมีชุดเนี้ย จะเป็นสาย damage ส่วนนี้จะเป็นสาย Defense ถ้าเกิดคุณใส่สาย damage ไอ้สาย damage มันจะได้ buff ล่างก็คือเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์กับติดคีแต่ถ้าคุณใส่สาย ดาฟ defense เนี่ยก็จะได้สิบ defense แทน สมมติใส่ใส่คู่กับปีกนะ เอาละได้เวลาที่กูจะ อืออืออือ นี่มาละ defense ก็เพิ่มขึ้นมหาศาลอีกแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก defense เยอะที่หมายเลยเนี่ยร้อยห้านี่ก็กัน damage ไปแล้วประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ซึ่งเยอะ รู้สึกแย่จังแต่นั่นแหละคือความเป็นจริงของโลก